น้องที่เพิ่งสอบกพรอบ paper ปี หกแปด ล่าสุดพี่บัสมาเฉลยแล้วครับน้อง ใครที่กำลังจะสอบปี หกเก้า หรืออยากจะดูเฉลยเดี๋ยวคลิปนี้ไล่เฉลยให้ทุกข้อเป็นยังไงตามพี่บัสมาครับ คราวนี้เนอะพี่บัสขอเริ่มเปิดด้วยเรื่องเกี่ยวกับอุปมาอุปไมยแล้วกัน ทุกข้อที่หยิบมาต่อจากนี้จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับขา paper ปี หกแปด โจทย์ข้อนี้เราถามครับน้องถามว่ามัดจำคู่กับค่าปรับเนี่ยเราควรต้องคู่กับอะไร คราวนี้นะครับอย่าลืมเนอะเทคนิคที่พี่บัสบอกน้องว่ายังไงข้อสอบกพมันวนอยู่แค่สี่ท่าหนึ่งคือหาคำเชื่อม สองเหมือนกัน สามตรงข้ามและสี่คือของใครของมันอย่างโจทย์ข้อลักษณะประมาณแบบนี้ครับน้องเป็นข้อที่เราเรียกว่าของใครของมันครับอ่ะคราวนี้ถ้าเราลองสังเกตครับน้องมัดจำเนี่ยเราจะใช้ในบริบทเกี่ยวกับอะไรครับน้อง คือเหมือนเราก่อนเข้าอะไรบางอย่างถูกต้องป่ะเช่น สมมุติน้องจะเข้าหอพักอ่าซื้อคอนโดหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยเราจะต้องมีอะไรครับน้อง เออ ค่าเปิดทางครับ นี่เหมือนตึงไว้ก่อนครับ เปิดทางก่อน สิ่งนี้เราเรียกว่ามัดจำถูกต้องไหมครับ และถ้าสมมุติว่าเรามีเหตุที่จะต้องแยกย้าย และต้องแยกย้ายแบบเชิงติดลบด้วยนะ แยกย้ายอย่างไม่ดี ยกตัวอย่างเช่นใครเคยเช่าบ้านเช่าคอนโดเราจะรู้ครับว่า ถ้าสมมุติเราเนี่ยออกจากค่าเช่าเสร็จปุ๊บปรากฏว่าวอลเปเปอร์พังของพังเราจะต้องเสียค่าปรับ แสดงว่าเป็นแนวแยกย้ายครับ และเป็นแยกย้ายเชิงเชิงลบด้วย เออโอเคป่ะเราก็จะเรียกสิ่งนี้ว่าค่าปรับ แสดงว่าเมื่อเราเห็นบริบทแล้วว่าด้านหน้าเป็นออกแนวตัวเปิดทาง ด้านหลังเนี่ยเป็นการแยกย้ายเชิงลบ เราก็มาดูครับ ภาษีเป็นเปิดทางไหมไม่เกี่ยว รายได้เป็นแยกย้ายเชิงลบไหมไม่ใช่ตัดทิ้งครับ ถัดมาเบอร์สองครับน้อง ทรัพย์สินครับเป็นตัวเปิดทางไหมไม่น่าใช่ แยกย้ายเชิงลบแม้เกิดหนี้สินเฮ้ยอ่ะเออยังพอพอไหวอยู่ แต่ด้านหน้ามันไม่ใช่ก็ตัดทิ้งอยู่ดี ถัดมาเบอร์สามครับน้อง อันนี้เป็นไงสู่ขอเอ้ยเปิดทางไหมเอ้ยใช่ใช่ใช่เออ แต่ตอนจบเนี่ยแต่งงาน โอ้โหแต่งงานมันเชิงบวก เออ มันมีแต่ภาพ happy ending แสดงว่าอันนี้ใช่ไหมก็ไม่น่าใช่ แสดงว่าสุดท้ายเรามาดูครับมั่นครับเอ้ยมั่นเนี่ยเป็นการเปิดทางครับเออก่อนสมรสก็มีการมั่นนะครับ และถ้าเกิดเป็นการแยกย้ายเชิงลบ เราเรียกว่าหย่าร้างเฮ้ยบริบทลงตัว ดังนั้นข้อนี้ตอบทันทีตอบเบอร์เบอร์เบอร์สี่ครับน้องของใครของมันแค่นี้เองโอ้โหตรงไปตรงมาเนอะใครอยู่คอร์สโค้งสุดท้ายเนี่ยน่าจะยิ้มแป้นกันทุกคนอ่ะไปต่อข้อที่สองครับ บาทคู่กับสตางค์น้องคนไหนเนี่ยน่าจะคุ้นๆอันเนี้ยนะครับเคยหยิบออกมาเป็นตัวข้อสอบเก่าด้วย น้องคอร์สโค้งสุดท้ายหรือว่าน้องคอร์สติวกพน่าจะคุ้นๆกันดี น้องเจอคำว่าบาทกับสตางค์ตรงนี้เราใช้เทคนิคที่เราเรียกว่าคำเชื่อมครับคำเชื่อมคือยังไงพี่บัสน้องดูดีๆครับเราจะอ่านจากหลังมาหน้า คือเขาเรียกว่าสตางค์เนี่ยเป็นหน่วยย่อยครับนี่เป็นหน่วยย่อย ดังนั้นเริ่มดูโจทย์ข้อแรกครับ เยนกับยูโรได้ไหมน้องไอ้นี่มันคนละสัญชาติเลย <laughs> คนละประเทศถูกต้องไหมครับ ดังนั้นข้อนี้ตัดทิ้งไปเรียบร้อย ถัดมาครับน้องกรัมเป็นกิโลกรัมเฮ้ยใช่เอออันนี้ใช่อันนี้ใช่เก็บไว้ก่อนเก็บไว้ก่อนเซนติเมตรกับขีดขีดเนี่ยมันคือน้ำหนักถูกต้องไหมน้องสิบขีดเท่ากับหนึ่งโลเออแต่เซนติเมตรนี่เป็นอะไรครับน้องเซนติเมตรคืออะไรมันเป็นหน่วยของความยาวอันนี้ก็คนละแม่คนละลูกครับถัดมาธนบัตรแล้วก็เหรียญอันนี้มันไม่ใช่หน่วยครับน้องมันเป็นเพียงแค่หลายๆเหรียญรวมกันเขาเรียกว่าเป็นเหมือนคุณลักษณะหน้าตาของมันรวมกันกลายเป็นธนบัตรได้ดังนั้นข้อนี้ไม่ใช่ตัวที่มันเป็นหน่วยย่อยจริงๆข้อนี้เลยตอบเบอร์เบอร์เบอร์สองครับน้องจบเป็นไงเริ่มหวานเจี๊ยบไหมสบายใจอ่ะไปต่อข้อที่สามครับนี่ไปกันยาวๆไปกันยาวๆ อาหารกับโอชะโอ้โหน้องแต่ละคนยิ้มแป้นเลยนะข้อนี้แจกแต้มครับข้อนี้เนี่ยเป็นเรื่องเกี่ยวกับคำเชื่อมครับน้องคืออะไรครับน้องอาหารเนี่ยเวลาที่เราจะประเมินใช่ไหมพูดง่ายคือเรามาคอมเมนต์กันหน่อยเวลาเรากินอาหารเนี่ยเราบอกอยู่แค่สองอย่างครับน้องหนึ่งอร่อยสองคือไม่อร่อยโอชะเนี่ยมันแปลว่าอร่อยถูกปะแสดงว่าด้านหน้าเนี่ยนะครับเป็นเหตุการณ์อะไรไม่รู้แต่ด้านหลังเนี่ยมันจะออกแนวเชิงอะไรครับน้องวิพากษ์วิจารณ์ครับนี่วิพากษ์วิจารณ์คอมเมนต์ซึ่งส่วนใหญ่ก็จะมีอยู่แค่สองอย่างอร่อยไม่อร่อยดีไม่ดีอะไรแบบนี้เป็นต้นดังนั้นเนี่ยเวลาเราเจอภาษาเนี่ยเราจะมาคอมเมนต์ไหมภาษานี้เป็นเอกลักษณ์กับไม่เอกลักษณ์มีเกี่ยวไหมน้องไม่มีครับไม่มีไม่มีตัดทิ้งได้เลยครับเราเจอความดีครับเราจะคอมเมนต์ว่าความดีนี้ต้องสรรเสริญความดีนี้ไม่ต้องสรรเสริญไหมไม่ความดีก็คือความดีเออตัดทิ้งครับ ถัดมาเจอคำว่าศิลปะครับน้องเฮ้ยเจอศิลปะคอมเมนต์ไหมงดงามกับไม่งดงามเฮ้ยอันนี้เริ่มใช่แล้วก็ถ้าเกิดเราเปรียบเทียบก็คล้ายๆว่าเฮ้ยงานเนี้ยผลงานเนี้ยสวยไม่สวยก็แล้วแต่คนเหมือนอาหารไงไม่ใช่ทุกคนบอกว่าจานนี้จะต้องอร่อยหรือไม่อร่อยมันแล้วแต่คนแต่อย่างน้อยเป็นการวิพากษ์วิจารณ์เป็นการคอมเมนต์ครับและตัวที่สี่ครับน้องศาสนาเป็นสันติทุกศาสนาสันติอยู่แล้ว <laughs> ไม่ต้องคอมเมนต์ดังนั้นข้อที่เป็นเชิงลักษณะคำเชื่อมเชิงคอมเมนต์ตอบทันทีตอบเบอร์เบอร์เบอร์สามเรียบร้อยครับจบโอเคไหมครับมาข้อสุดท้ายของคลิปนี้ก่อนโอ้โหข้อนี้เด็กถามกันมาเยอะทองหยิบแล้วก็เค้กโอ้โหข้อนี้เนี่ยนะครับเคยหยิบออกมาเป็นตัวอย่างแล้วนะครับน้องหลายคนน่าจะคุ้นนะว่าทองหยิบเนี่ยเคยมาเป็นตัวเลือกในการออกข้อสอบมาแล้วทองหยิบเนี่ยมันคืออะไรครับน้องมันคือของหวานของเมืองไทยเออส่วนอะไรครับน้องส่วนก้อนนี้ครับเค้กครับเค้กนี่คืออะไรครับน้องคือของหวานของของหวานของต่างประเทศอ่าแสดงว่าเป็นลักษณะที่เราเรียกว่าของใครของมันดังนั้นเนี่ยด้านหน้าหน้าต้องเป็นของกินเออของเมืองไทยตรงข้ามก็เป็นของต่างประเทศดังนั้นเนี่ยทองหยอดเม็ดขนุนไอ้นี่ไทยล้วนครับ <laughs> ตัดทิ้งก่อนหม้อแกงบ้าบินโอ้โหพูดเลยหิวเลยนะครับเมืองไทยแน่นอนตัดทิ้งครับช็อกโกแลตนี่อันนี้ต่างประเทศพี่บัสเคยบอกแล้วว่าไม่ว่าจะเป็นเรื่องคำเชื่อมของใครของมันห้ามสลับตำแหน่งเด็ดขาดดังนั้นช็อกโกแลตแม้จะเป็นของต่างประเทศแต่ก็ต้องตัดทิ้งทันทีเพราะมันไปอยู่ผิดที่ครับแต่ในขณะเดียวกันถ้วยฟูครับกับคุกกี้อันนี้ชัดเจนถ้วยฟูของไทยคุกกี้ของต่างประเทศตอบเบอร์เบอร์เบอร์สามเรียบร้อยครับน้องโอ้โหแค่นี้เองนะครับ ดังนั้นเนี่ยน้องจะสังเกตเลยว่ารอบนี้เนี่ยที่จริงก็อย่างที่พี่บัสโพสต์ไปเนอะแล้วแต่ชุดบางคนโดนชุดง่าย บางคนดูชุดยาก แต่ทั้ง สอง ชุดนะครับ อุปมาอุปไมยถือว่ากลางๆ โอเคปะถือว่ากลางๆ ไม่ได้ยาก น้องคนไหนที่อยู่ในคอร์สติวของพี่บัสเนี่ยน่าจะยิ้มแป้นกันทุกคนนะครับ ดังนั้นพี่บัสขอทิ้งโจทย์หนึ่งข้อเป็นหนึ่งข้อที่หลายคนเนี่ยถกเถียงกันเยอะเช่นเดียวกัน ให้น้องแต่ละคนมาตอบนิดนึงนะครับ ข้อนี้ตอบถูกหรือตอบผิดโอเคปะถือว่าเป็นการเล่นเกมหนุกๆผ่อนคลายหลังสอบ ดังนั้นเนี่ยขอเป็นกำลังใจให้น้องทุกคนเนอะยังไงช่วงนี้เราผ่านช่วงที่เหนื่อยเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ตอนนี้เดี๋ยวเรามารอลุ้นกัน และใครที่กำลังเตรียมตัวสอบท้องถิ่นใช้แนวตรงนี้ลุยต่อได้เลย ยังไงพี่บัสเป็นกำลังใจให้ และอย่าลืมกดติดตามพี่บัสไว้ และเจอกับพี่บัสที่คลิปหน้าครับ